สวัสดีครับ พบกับผมทั่วไทยไปกับบิ๊กแอ๊ดเช่นเคยครับ นำภาพ ของบุญกุศลมาฝากทุกท่านนะครับ ภาพแรกนี้ ภาพที่ท่านเห็นนี้คือ วัดโคกขาม สมุทรสาคร ซึ่งเป็นวัดแรกนะครับ แห่งการแสวงบุญ สายบุญนะโม นำโดย พระอาจารย์พนมเกียรติ พัทโก นำคณะ สายบุญ 450 ท่านด้วยกัน เดินทางมานะครับ และวัดที่สองก็คือวัด เก่าแก่ วัดโกกาก ซึ่งมี พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ หลวงพ่อปู่ พระพุทธรูปสวมแว่นตา นำภาพมาฝาก ทุกท่านนะครับ ภาพแรก และท่านที่ผมเจอแรกๆเลยก็คือ พี่สัญญาพุทธสอน น้องปู และ อีกหลายท่าน นะครับไปชมบรรยากาศของบุญกุศล ถวาย สังฆทานถวายเทียนเข้าพรรษาถวายผ้าป่า บุญกุศลชื่นใจ กับคณะสายบุญนะโม ไปชม บรรยากาศ ด้วยกันครับ
วันแรก ของวัด นะ มีเวลาไหม พระอาจารย์ขออนุญาตเป็นมรรคนายกต่อ ผู้นำใจเรียบร้อยยัง ขอกราบขอบคุณพระเดชพระคุณพระเจ้าคุณหลวงพ่อเจ้าอาวาส แข็งไรครับ อะไรวุฒิท่านให้หลวงพ่อ ทำเรียบร้อยแล้วท่าน ส่วน นะ ไปต่อยอดได้เป็นตังค์เท่าไหร่ เอาต่อยอดเอาใครยอดทั้งหลายยอดไปวิ่งนะ เดี๋ยวหลวงพ่อแขกเต็มวัดเลย เอาใครจะต่อยอดแล้วกินข้าวต้มวัด เอากินข้าวต้มวัดเอาสาธุสาธุต่อยอด
มันทำความดี หรือสร้างบุญกุศลกันไว้ ให้มากๆเถิด แม้ยามที่ ชีวิตตกต่ำ ก็จะมีบุญกุศล หนุนนำ ช่วยให้พ้นจากความมืดมิด ได้อย่างแน่นอน
ไม่ไปรับแล้วก็ไปแจกในรถนะบอกเลย รถตู้ ในเวลาตอบอาจารย์นะเดี๋ยวจะให้น้องๆเข้าไป500 เหรียญหลวงพ่อให้
เป็นที่วัดโกกาดนี้จะเป็นที่วัดอยู่ก็คือได้ไปทำบุญ ก่อนเข้าพรรษาในพระพุทธศาสนาขอให้บุญกุศล จงคุ้มครองญาติโยมให้มีความสุขมีความเจริญ สิ่งที่ โยมแสวงหาก็ขอให้ประสบความสำเร็จคือแสวงหาในที่นี้คือแสวงหาบุญ ถ้าเราไม่แสวงหาบุญบุญก็ไม่มา หาเราแต่เราไปหาบุญบุญก็มาหาเรา เหตุนั้นโยมก็ยังมีโอกาสได้ อย่างเช่นทำเข้ามาพูดถึงวัดโกกากก็มีส่วนร่วมในทำบุญวัดโกกาก ขออนุโมทนาบุญและโมทนากับโยมขอให้มีความสุขโดยสุขภาพและก็ปลอดภัยดีที่มีสิ่งใดที่เป็นไปในทางที่ชอบและ สำเร็จ
ก็จะมีบุญกุศล หนุนนำ ช่วยให้พ้นจากความมืดมิด ได้อย่างแน่นอน มันทำความดี หรือสร้างบุญกุศลกันไว้ ให้มากๆเถิด แม้ยามที่ ชีวิตตกต่ำ ก็จะมีบุญกุศล หนุนนำ ช่วยให้พ้นจากความมืดมิด ได้อย่างแน่นอน